สวัสดีค่ะปานจากเครือข่ายคนไทยไร้พุงค่ะ
ครับผมนิกสิทธิ์นะครับจากเครือข่ายคนไทยไร้พุงนะครับ
ค่ะ
ในวันนี้เนี่ยจะมีมาคุยกันเรื่องของสุขภาพตัวนึงที่เป็นไลฟ์สไตล์ของหลายๆคนโดยเฉพาะในเรื่องของคนเมืองฮะเราลองคิดถึงว่าปกติแล้วเช้าๆตื่นมาเราหวังว่าจะได้กลิ่นของเครื่องดื่มอันนึงคืออะไร
อือฮึ อืม ค่ะ อืม กาแฟแน่นอนค่ะเพราะว่าตัวปานเองก็เป็นคนติดกาแฟพี่นิกติดกาแฟไหมคะ
ใช่ฮะ ก็ไม่ถ้าไม่ดื่มมันก็พอสมควร
อ่า
พอสมควรคือทำอะไรไม่ค่อยได้นะฮะโอเคกาแฟเนี่ยก็จะเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมแล้วก็เราเรียกว่าเป็นเครื่องดื่มวัฒนธรรมไปแล้วแหละเพราะว่าคนทั่วโลกต่างก็ดื่มกาแฟในช่วงเช้ากันแล้วก็บางคนอาจจะบวกแก้วที่2ในช่วงบ่ายในการทำงานด้วยนะครับ
<laughs> อือฮึ อืม อืม ค่ะ
ทำไมกาแฟถึงเป็นเครื่องดื่มที่นิยมก็แน่นอนว่ามันให้ความกระตุ้นและตื่นตัวแล้วก็สามารถ
อืม อือฮึ
ทำให้เรามีสมาธิในการทำงานได้
อืม
ในหลายๆคนแต่ในทางตรงกันข้ามกาแฟก็เป็นเครื่องดื่มตัวเดียวกันที่ทำให้ส่งผลต่อสุขภาพเช่นใจสั่นไม่มีสมาธิ
ใช่ค่ะ อืม อืมอืม
งั้นยังไงในวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับกาแฟมากมายที่อยากจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็มาคุยมาแชร์กัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมเนี่ยก่อนอื่นเลยฮะกาแฟเนี่ย ทำไมมันถึงได้รับความนิยมรสชาติมันเป็นยังไงฮะ
ก็รสชาติกาแฟจริงๆก็ขมแหละใครๆก็รู้นะโอเค
เนื้อของ
อ่ะอย่างตัวกาแฟเองนะคะที่มันมีรสขมนะคะเพราะว่ามันเกิดจากการที่คั่วนะคะการคั่วของตัวเมล็ดกาแฟนะคะแน่นอนเลยตัวกาแฟเนี่ยถ้าใครเคยอ่านข่าวหรือว่าเคยแบบอ่านพวกสารคดีอะค่ะก็จะรู้ว่าตัวกาแฟเองเนี่ยมันก็มาจากตัวผลที่เป็นของกลุ่มของ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นตระกูลเบอร์รี่เออใช่นะคะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยรสชาติเนี่ยของกาแฟแบบก่อนคั่วนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีแบบว่าความเปรี้ยวๆอยู่พอสมควรเหมือนกันนะคะ
พืชตระกูลเบอร์รี่ อืม ครับผมซึ่งลักษณะของการคั่วก็จะมีบทบาทต่อตัวรสกาแฟเช่นกันซึ่ง
นะ อือหือ
วันนี้เราไม่ได้ลงลึกมากนะครับว่าแต่ละสายพันธุ์แต่อะไรยังไงมันมีรส
อืมอืม
earthy รส dust รสอะไรเราไม่ได้พูดถึงตรงนั้นแต่ว่า
อืม อือหือ
กาแฟเองลักษณะการคั่วจะมีลักษณะคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มเราตีง่ายๆแค่นี้ก่อน
อืม อือหือ
ยิ่งกาแฟที่มีความขมมากคือมีความคั่วเข้มค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ว่าก็จะมีเหมือนกันที่ว่าบางครั้งคั่วมากไปจนไหม้
อืม อ่า
มันก็จะแยกออกไปค่อนข้างยากแต่ว่าถ้าคนที่ดื่มกาแฟเป็นประจำก็จะสามารถแยกออกได้
อือหือ อือหือ
ทีนี้เนี่ยกาแฟเลยเป็นอะไรที่เป็นเครื่องดื่มที่มีความหลากหลายแล้วก็มีศิลปะในการบริโภคค่อนข้างมากบางคนก็บอกชอบกาแฟขมๆมันจะเป็นคั่วเข้มหน่อยแต่อย่างตัวผมเองถ้าชอบอเมริกาโน่อย่างเงี้ยผมจะชอบกาแฟที่ค่อนข้างคั่วอ่อนไปถึงคั่วกลาง
ค่ะ อือหือ ค่ะ อือหือ
แต่ยังพอมีรสเปรี้ยวๆแล้วก็ขมนิดหน่อยเท่านั้นอย่างเงี้ยมันทำให้ความรู้สึกสดชื่นมากกว่า
อืมอือหือ อืม
อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างทางด้านของกาแฟที่มีความหลากหลายแล้วนะฮะแต่ว่ายังไงกาแฟก็ยังถือเป็นเครื่องดื่มที่เป็นวัฒนธรรมของหลายๆประเทศแล้วก็หลายๆที่ด้วยกันด้วยข้อหนึ่งเลยฮะผมอยากทราบเหลือเกินว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
กาแฟทำไมมันดื่มแล้วถึงตื่น
โอเคค่ะกาแฟนะคะจะมีสารสำคัญตัวหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าคาเฟอีนค่ะแล้วตัวคาเฟอีนนี้นะคะมันดันไปหน้าตาคล้ายๆกับสารสื่อประสาทตัวหนึ่ง
อืม
ซึ่งไอสารสื่อประสาทตัวนี้นะคะเรียกว่าอะดีโนซีนแล้วกันเดี๋ยวอาจจะจำยากนิดนึงนะคะค่ะตัวอะดีโนซีนนี้นะคะถ้าสมมติว่าไป ทำงานนะคะไปจับกับตัว receptor ตรงสมองนะคะก็จะทำให้เราง่วงนอนนะคะคาเฟอีนเนี่ยแหละไปแย่งอะดีโนซีนทำงานเพราะฉะนั้นแล้วแทนที่เราจะง่วงนอนนะคะก็คาเฟอีนก็ไปจับไอตัว receptor ตัวนั้นนะคะก็ทำให้เราตื่นตัวนะคะไม่ง่วงนอนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนั่นคือเป็นสาเหตุว่าทำไมนะคะการกินกาแฟแล้วทำให้เราแบบหายง่วงไม่ง่วงนอนขณะเดียวกันนะคะการที่กาแฟคาเฟอีนสิไปจับนะคะตรง receptor ตัวนั้นนะคะก็มีผลทำให้เรื่องของ ฮอร์โมนต่างๆนะคะส่งผลทำให้พวกแบบอาการใจสั่นอาการที่แบบมีการกระตุ้นทำให้เกิดภาวะที่เขาเรียกว่าแบบ flight จาก
ตื่นตัว
ภาวะตื่นตัวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้ก็เป็นอันนึงที่เป็นสาเหตุว่าทำไมกินกาแฟถึงตื่นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ใช่ทุกคนใช่ไหมคะพี่นิก
ใช่แล้วแต่คนเหมือนกันซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างมีความหลากหลายนะฮะแต่ว่าตัวกาแฟเองมันก็มีศิลปะในการดื่มที่แตกต่างออกไป
อ่าฮะ อืมอืม อืม
เราจะมองแต่ว่าชงมาดื่มขมๆเปรี้ยวๆอย่างเดียวมันก็ไม่ได้
อืม
นะครับปัจจุบันก็มีกาแฟที่ให้เราเลือกดื่มได้ในหลายๆลักษณะเช่นกาแฟอย่างลาเต้ก็เป็นคือกาแฟผสมกับตัวนม
อืม อืม อืม
นะครับผมสัดส่วนครึ่งๆกัน
อืม
หรือใครแบบว่าต้องการจะตื่นหน่อยก็จะเป็นพวกกาแฟเป็นช็อตๆหรือเป็นเอสเปรสโซ่ไป
อืม อืม
มาก็คือมีทั้งหมด29ซีซีต่อ1ช็อตแล้วก็ดื่มเข้มข้นซึ่งเมืองไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่นะครับบ้านเราก็จะคุ้นในลักษณะของอเมริกาโน่ก็คือเป็นเอสเปรสโซ่บวกน้ำ
อืม อืม อืม
นะครับผมแล้วก็ยังจะมีลักษณะอื่นเช่นคาปูชิโน่บวกฟองนมหรือว่าเป็นแบบ
อืม
doppio 2โดสอะไรก็แล้วแต่คนเช่นกัน
อืม
นะครับผมนอกจากในเรื่องของประโยชน์ของกาแฟที่มีความหลากหลายเป็นเครื่องดื่มทางวัฒนธรรมแล้วก็ทำให้เราตื่นตัวแล้วในทางวงการสุขภาพนะครับกาแฟเนี่ยจัดเป็นเครื่องดื่มที่มีผลดีต่อสุขภาพในหลายๆมิติด้วยกัน
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากาแฟเองมีผลดีต่อสุขภาพในแง่ไหนบ้าง
ค่ะแน่นอนเลยในคนทำงานนะคะรู้สึกง่วงเหงาหานอนกาแฟก็จะช่วยทำให้เราตื่นตัวนะคะแล้วก็จริงๆมีงานวิจัยหลายๆอันนะคะที่บอกว่าช่วยเพิ่มสมาธิของการทำงานด้วยนะคะแล้วก็ในเชิงของผลต่อสุขภาพนะคะก็มีงานวิจัยตัวหนึ่งที่บอกว่ากาแฟช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเบาหวานได้แต่ก็จะมีงานเขาขัดแย้งเขาบอกว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับพันธุกรรมของเราด้วยว่าเราอาจจะมีพันธุกรรมที่เหมือนเสริมฤทธิ์กาแฟกับการป้องกันเบาหวานได้นะคะแล้วก็มีอีกป้องกันการเกิดโรคมะเร็งตับอันนี้ก็มีงานวิจัยบอกเหมือนกันนะคะ
นะครับ อันนี้น่าสนใจแล้วก็ชัดเจนเลยว่าในผู้ที่มีการดื่มกาแฟอย่างน้อยๆวันละ3แก้วหรือ3โดสขึ้นไป
อือฮึ อืมอืม
โดยเป็นกาแฟสดหรือว่าเป็นกาแฟที่ใช้เครื่องอัดปกติออกมา
อือฮึ อือฮึ
ไม่ได้เป็นงานกาแฟที่มาจากตัว instant หรือกาแฟสำเร็จรูปนะฮะ
อือฮึ
เพราะว่าการดื่มกาแฟสดเองเนี่ยจะทำให้คุณได้รับสารต้านอนุมูลอิสระหลายๆชนิด
อืม
แล้วพบว่ามีความสัมพันธ์กับการลดโอกาสการเกิดมะเร็งตับได้
อือฮึ
อันนี้เป็นการศึกษาวิจัยที่พบได้ในต่างประเทศนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือการที่ทำให้กาแฟนี้สามารถป้องกันการเกิดโรคต่างๆได้มันเป็นผลงานวิจัยจากการดื่มกาแฟเท่านั้นและ
อืม อืม
วัฒนธรรมที่เขาสามารถไปสืบค้นได้ว่ามันสัมพันธ์กับการลดการเกิดโรคนี้เป็นลักษณะของการดื่มกาแฟร้อนหรือกาแฟสกัดสดเท่านั้น
อือฮึ อือฮึ
ในบริบทของประเทศไทยเราก็มาคุยกันอีกเพิ่มเติมเพราะว่าบ้านเราไม่ปฏิเสธว่าเรากินอาหารเน้นอร่อย
อืม อ่าฮะ
ฉะนั้นกาแฟที่เราดื่มกันมันไม่ใช่กาแฟเอสเปรสโซ่เข้มๆหรือกาแฟขมๆฮะ
ค่ะ
อย่างที่พูดเมื่อกี้มีลาเต้บ้านเราเป็นประเทศเดียวที่มีกาแฟเอสเปรสโซ่เย็น
ค่ะ อือฮึ อ่า
ก็คือเป็นกาแฟใส่นมใส่น้ำตาลใส่น้ำเชื่อมอะไรใช่ไหมครับ
อ่าฮะ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันต้องเป็นแค่กาแฟดำช็อตๆอย่างเดียวถูกไหมถ้าเป็นแบบต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็อันนี้ก็คือจะต้องกลับไปดูถึงวิธีการรับประทานของเราด้วยนะคะโอเคนอกเหนือจากนี้นะคะก็ยังมีงานวิจัยหลายๆตัวนะคะที่บอกว่ากาแฟเนี่ยมีประโยชน์นะคะต่อสุขภาพก็มีเรื่องของการป้องกันโรคพาร์กินสันนะคะหรือว่าโรคความจำเสื่อมโรคซึมเศร้านะคะอันนี้ก็จะมีงานวิจัยที่บอกว่ากาแฟช่วยป้องกันการเกิดโรคพวกนี้ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ครับ อ่า ครับผมแล้วก็เนื่องจากตัวกาแฟเองเป็นผลไม้พืชผลไม้กลุ่มเบอร์รี่ฉะนั้นจะพบได้เลยว่ามีสารกลุ่มโพลีฟีนอล
โอ้ อือหือ อืม
แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆที่ช่วยในการช่วยรักษาสุขภาพได้นะครับ
อืมแล้วพี่นิกรู้เปล่าว่ายิ่งคั่วอ่อนไอตัวพวกสารต้านอนุมูลอิสระมันก็จะยิ่งมากขึ้นอยู่มากขึ้น
อยู่มากขึ้น ครับเพราะว่ามันไม่ได้สูญเสียไปในระหว่างกระบวนการคั่วนะครับแต่ทั้งนี้เนาะใครที่ได้ประโยชน์จากกาแฟที่เราพูดมาทั้งหมดนะฮะ
ใช่ อือหือ
มันเป็นการศึกษาในกาแฟที่เป็นกาแฟทั่วไปกาแฟปกติปัจจุบันมีเครื่องดื่มกาแฟที่เป็นกลุ่มดีแคฟเฟอีนหรือเป็นกาแฟที่ทำการสกัดสารแคฟเฟอีนออก
อือหือ อืม อืมอืม อืม
ยังไม่มีหลักฐานหรืองานวิจัยสนับสนุนรองรับว่ากาแฟ decaf นี้จะให้ประโยชน์หรือว่าให้ผลเช่นเดียวกันกับการดื่มกาแฟทั่วๆไปหรือเปล่า
อือหือ
นะครับโอเคฮะเราทราบว่ามีประโยชน์เยอะขนาดนี้พอจะแนะนำกันได้ไหมว่าวันวันหนึ่งเราควรดื่มกาแฟไม่เกินเท่าไหร่ดี
ค่ะ เอาเบื้องต้นก่อนเลยนะคะเรื่องของการกินกาแฟจะต้องบอกก่อนว่าต้องเป็นเฉพาะแนะนำสำหรับคนที่กินกาแฟเป็นประจำดีกว่านะคะว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนที่กินกาแฟเป็นประจำอยู่แล้วอะค่ะเราก็แนะนำว่ากินไม่เกินวันละประมาณ
ครับ
2-3 แก้วต่อวันก็จะเป็นปริมาณคาเฟอีนนะคะที่เหมาะสมนะคะก็จะได้ราวๆประมาณ 300-400 มิลลิกรัมต่อวันก็ไม่ได้ทำให้เราใจสั่นหน้ามืดเกินไปเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอยากจะให้ติดตามตัวเองให้ดีเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีความสามารถในการทนคาเฟอีนได้แตกต่างกันออกไปนะคะอันนี้ก็จะต้องดูด้วยเช่นสมมติว่าถ้าเรากินกาแฟตอนท้องว่างบางทีร่างกายก็จะดูดซึมคาเฟอีนได้ค่อนข้างเก่งกว่าก็อาจจะทำให้มีการใจสั่นได้แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้กินกาแฟอยู่แล้วนะคะหรือว่าไม่ได้กินพวกอาหารที่มีคาเฟอีนสูงเช่นพวกชาหรือโกโก้อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปกินเนาะเพราะว่ามันก็อาจจะมีผลทำให้การเต้นการทำงานของหัวใจหรือว่าภาวะที่เราแบบว่าเกิด nervous อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเพิ่มขึ้นได้นะคะ
ครับผมแล้วก็คำแนะนำง่ายๆนะฮะสำหรับบางคนที่อาจจะไวต่อกาแฟเป็นพิเศษหรือว่าไวต่อคาเฟอีน
อือฮึ อืม
ไม่ใช่แค่ชาอย่างเดียวไม่ใช่แค่กาแฟอย่างเดียวนะฮะ
อือฮึ
พวกเครื่องดื่มชูกำลังก็มีผลเช่นกัน
อืม
ก็แนะนำง่ายๆว่าใครเคยประสบเหตุการณ์ที่ว่าตัวเองนอนไม่ค่อยหลับในคืนนั้นแล้วเช็คว่าตัวเองดื่มกาแฟมา
อืมอืม อืม
แนะนำง่ายๆอย่างสั้นๆว่าหลังเที่ยงเป็นต้นไปก็อาจจะไม่ต้องดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนทุกชนิด
อืม อืม
จะช่วยป้องกันปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับได้จะดีกว่า
อืมอืม
นะครับแล้วก็อยากจะคุยกันว่าวันนี้เราคุยกันเรื่องของประโยชน์ของกาแฟ
อืม
แต่เนื่องจากบ้านเราเป็นอะไรที่กินแล้วความอร่อยต้องมาก่อน
อืม
ฉะนั้นขออนุญาตพูดแล้วก็เตือนในข้อสำคัญของว่าเพื่อนฝูงของกาแฟที่ต้องระวังในการดื่มครับ
อือฮึก็แน่นอนเลยนะคะถ้าเราในฐานะเครือข่ายคนไทยไร้พุงเราก็จะแนะนำว่ากินกาแฟที่ดีที่สุดก็คือควรจะเป็นกาแฟดำเนาะก็คือเป็นกาแฟที่ไม่ได้เติมน้ำตาลเพิ่มเติมนมเติมครีมเพิ่มนะคะแต่ขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าเราอยากจะกิน อย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะก็จะต้องระวังด้วยนะคะเวลาดูเช่นถ้าสมมติว่าตามร้านเนี้ยค่ะเขามีการใส่ครีมเทียมเราก็จะต้องระวังว่าเอ้ยตัวครีมเทียมเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมันเป็นลักษณะของแหล่งมาจากไหนนะคะบางเจ้าอาจจะมีพวกไขมันทรานส์หรือว่ามีน้ำตาลอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะอันนี้ก็จะต้องระวังนะคะอีกอันนึงเลยที่ต้องระวังก็คือนมข้นหวาน
อืม
นะคะตัวนมข้นหวานเองเนี่ยก็จะถือว่ามีน้ำตาลค่อนข้างสูงแล้วก็น้ำตาลนมข้นหวานเนี่ยที่สูงแล้วนะคะถ้าจำไม่ผิด1ช้อนโต๊ะจะได้เท่ากับข้าวประมาณทัพพีหนึ่งนะคะพลังงานนะคะแล้วก็ในนมข้นหวานเนี่ยมีน้ำมันด้วยนะคะซึ่งน้ำมันส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมันปาล์มนะคะซึ่งเป็นกรดไขมันที่อิ่มตัวนะคะก็ไม่ค่อยดีกับสุขภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากินก็จะต้องลดระมัดระวังด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ใส่ครีมเทียมไม่ใส่นมข้นหวานเราก็แนะนำเป็นนมสดแทนนะคะก็จะดีกว่าเพราะว่าตัวนมสดเองอะค่ะหนึ่งเลยก็คือมีโปรตีนมีแคลเซียมนะคะซึ่ง
ใช่ครับ
ก็จะมีงานวิจัยอีกเหมือนกันนะคะที่บอกว่าการที่เรากินกาแฟอะค่ะแล้วเรากินแคลเซียมในแต่ละวันไม่ถึงไม่พอก็มีโอกาสที่จะทำให้ภาวะเกิดภาวะที่กระดูกมันบางลงได้นะคะเพราะฉะนั้นการกินนมสดนะคะใส่เข้าไปในกาแฟเนี่ยก็จะดีกว่าการกินครีมเทียมหรือว่านมข้นหวานใส่เข้าไปในกาแฟค่ะ
ครับผมแล้วก็จะมีกาแฟประเภทหนึ่งเช่นเป็นกาแฟตามร้านไทยๆกาแฟรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีการใช้สิ่งที่เรียกว่าผลิตภัณฑ์นมคืนรูปขานมเนยหรือว่านมข้นจืด
อือฮึ อืม อืม อืมอืม
เราต้องเรียนตามตรงว่านั่นคือไขมันปาล์ม
อ่า
นะครับถ้าแบบว่าการดื่มพวกอะไรนมที่มันชงตามร้านต่างๆพวกนี้เนี่ยคุณจะได้รับไขมันปาล์มเข้าไปเต็มๆเลยซึ่งทำให้คุณได้รับไขมันสูง
อือฮึ อืม
แม้ว่ามันจะหอมมันอร่อยแต่ก็เป็นอะไรที่ถ้าดื่มบ่อยๆ
อือฮึ
คุณก็จะได้ไขมันโดยที่ไม่รู้ตัวครับอื่นๆพวกน้ำตาลน้ำเชื่อมก็แล้วแต่เลยคนแล้วกันว่าจะดื่มเป็นสูตรหวานน้อยสูตรใส่น้ำผึ้งแต่ว่าน้ำผึ้งก็ต้องไม่เยอะจนเกินไปเช่นกัน
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้จะมีกาแฟสูตรที่ได้รับความนิยมคือกาแฟบวกน้ำผลไม้นะครับถ้ามีการใส่น้ำตาลสดมีการใส่น้ำส้มมีการใส่น้ำสับปะรดทั้งหมดตรงนี้เนี่ยก็อยากให้รู้ว่าเหมือนกับการดื่มน้ำผลไม้ทั่วไปแต่เพียงแต่ว่าเป็นแค่กาแฟบวกน้ำผลไม้เท่านั้นก็ควรจะดื่มอย่างระมัดระวังแล้วก็ไม่มากจนเกินไป
อ่า อือฮึ อืม อ่าฮะ อาจจะกำหนดเป็นโควต้าก็ได้นะคะเป็นแบบว่าสัปดาห์ละ2
ใช่ครับ
ครั้งอะไรประมาณนี้นะคะถ้าจะกินเป็นลักษณะของตัวน้ำผลไม้ร่วมกับกาแฟนะคะแล้วก็เวลากินอาจจะต้องงดการเติมน้ำผึ้งหรือว่าน้ำตาลน้ำหวานเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าน้ำผลไม้ก็มีปริมาณน้ำตาลมากอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับผมงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมีการฝากเรื่องของการชงกาแฟแบบสุขภาพดีหรือว่า healthy มาคุยกันนะฮะอย่างข้อแรกสุดเลยคือเรื่องของกาแฟ
ค่ะ อือฮึ
ถ้าเป็นตัวกาแฟดำเองชงสกัดมาจากผงหรือว่ากาแฟสดแล้วเนี่ยการไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มจะดีที่สุดแต่ทั้งนี้เนี่ยถ้าเป็นทางเลือกอย่างเช่นใส่น้ำตาลเทียม
ค่ะ อืม
หรือว่าใส่ให้ความหวานแทนน้ำตาลเทียมหรือว่าใช้น้ำผึ้งเพียงช้อนสองช้อนยังถือว่าอยู่ในขอบเขตของปริมาณน้ำตาลที่รับได้ในแต่ละวันนะครับก็ไม่จำเป็นต้องกินขมขนาดนั้นก็ได้ผมเป็นคนหนึ่งที่ดื่มกาแฟดำแต่ว่า
อือฮึ
ขอน้ำตาลเทียมเหมือนน้ำผึ้งนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดขมแบบปิดเลยแล้วมันไม่ได้อมเปรี้ยวผมจะกินไม่ค่อยได้
อือฮึ อืมโอเค
นะครับผมอ่ะแล้วมีข้ออื่นอีกฮะ
ค่ะนอกจากนั้นนะคะถ้าใครชอบที่จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นลาเต้เนาะก็อาจจะใส่เป็นพวกนมสดนะคะเป็นนมจืด UHT อะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่เพิ่มเติมเข้าไปได้นะคะแล้วก็อาจจะลองหาลักษณะของสูตรใหม่ๆนะคะใส่เพิ่มเติมขึ้นมาเช่นอาจจะเป็นพวก cinnamon หรืออบเชยนะคะหรือว่าถ้าใครเป็นแบบพวกสายมอคค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะใส่ผงโกโก้เข้าไปได้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบแปลกใหม่มากขึ้นในการกินกาแฟค่ะ
ครับผมแล้วก็สามารถดื่มได้เป็นประจำทุกวันแล้วก็ไม่มีงานวิจัยที่ชี้ว่าการดื่มกาแฟทุกวันเป็นอันตรายเนาะมีแต่ผลเรื่องของเชิงการป้องกันปัญหาทางด้านสุขภาพมากกว่านะครับ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
แล้วคนทางบ้านนะฮะมีเรื่องของเคล็ดลับหรือว่าทริคในการดื่มกาแฟยังไงให้สุขภาพดีก็สามารถมาคอมเมนต์มาแชร์กันได้ใต้ไลฟ์ครั้งนี้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางทีมงานเครือข่ายคนไทยไร้พุงนะคะขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ